สูงวัยไปด้วยกันวันนี้พบกับสองอาหลาน อะเฮือเปิดตัวแบบนี้เหมือนจะมาแสดงหนังแต่ไม่ใช่เพราะวันนี้เขาจะมา แหมเปิดตัวอย่างกับหนังฮ่องกงเลยล่ะครับที่ต้องเปิดตัวเท่ขนาดนี้ก็เพราะว่านวัตกรรมวันนี้ไม่ธรรมดา เป็นนวัตกรรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงวัยโดยฝีมือคนไทย และนวัตกรรมที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ เครื่องยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียง และวีลแชร์ยืนได้ ทั้งสองนวัตกรรมนี้จะใช้งานยังไงตามไปดูกันเลยครับ บ้านไหนที่มีผู้สูงวัยติดเตียงอยู่บ้านมักจะเจอปัญหาแบบนี้ จะยกย้ายผู้สูงวัยไปไหนทีต้องยกต้องอุ้มใช้แรงมหาศาล ยิ่งถ้าคนดูแลร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมีหวังทรุดไปทั้งคนดูแลและผู้สูงวัยแน่ๆครับ ทั้งสองนวัตกรรมนี้จะใช้งานยังไงตามไปดูกันเลยครับ หลานๆหรือครอบครัวของผู้สูงวัยจะไม่ต้องปวดหลังอีกต่อไปจะย้ายตัวผู้สูงวัยไปที่วีลแชร์ หรือพาย้ายไปนอนบนเตียงก็ทำได้ไม่ยาก แค่หลานตัวเล็กๆคนเดียวก็สามารถยกผู้สูงวัยได้ มาดูวิธีการใช้งานกัน ก่อนอื่นตะแคงตัวผู้สูงวัย สอดผ้ารองใต้ลำตัวให้เรียบร้อย ไขว้สายคล้องด้านหลัง จัดสายคล้องด้านบนให้เรียบร้อย จากนั้นเลื่อนเครื่องยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงมาใกล้ๆเตียง คล้องสายคล้องเข้ากับอุปกรณ์ที่ใช้ยกให้เรียบร้อยหลังจากนั้นกดรีโมทค่อยๆยกตัวผู้สูงวัยขึ้น แหมอายุธเหมือนเป็นเด็กน้อยอยู่ในเปลสบายเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย และก็ค่อยๆจัดตำแหน่งตัวหันมาด้านในและค่อยๆเข็นรถไปที่จุดที่ต้องการหรือจะวางบนรถวีลแชร์แล้วค่อยๆเอาผ้าออก ดูสิครับแม้หลานตัวเล็กกว่ามากๆแบบนี้ก็ยังทำคนเดียวได้สบายมากๆนับว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครอบครัวของผู้สูงวัยที่ติดเตียงเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
หลายๆครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า พ่อแม่เราเรายกเอง เราคิดว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ย มันแป๊บเดียวยกแป๊บเดียวได้แต่ถ้าเกิดคุณเคลื่อนเคลื่อนย้ายประมาณปีหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกเลยว่าคุณปวดหลังคุณไม่ไหวแล้วสุดท้ายจากผู้ป่วยหนึ่งคนกลายเป็นผู้ป่วยทั้งครอบครัวที่มาช่วย ดังนั้นเครื่องยกผู้ป่วยก็เลยมีความสำคัญซึ่งตัวยกเครื่องยกผู้ป่วยเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เรามีการนำไปใช้แล้วมากกว่าสองร้อยสิบเครื่อง
และนวัตกรรมชิ้นถัดไป วีลแชร์ยืนได้ หากว่าผู้สูงวัยที่ใช้ขาไม่ได้แต่ยังพอมีแรงทำอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเองอยากจะหยิบของอยู่แค่สุดเอื้อมมือแค่นี้แต่พออยู่ท่านั่งเลยทำให้หยิบไม่ได้ แต่ถ้าสามารถปรับวีลแชร์ขึ้นมาในท่ายืนได้แล้วก็จะหยิบของเปิดปิดไฟหรือกดปุ่มอะไรสักอย่างก็ทำได้สบายใช่ไหมล่ะครับวีลแชร์ยืนได้นี้สำหรับผู้สูงวัยที่มีแรงแขนก็สามารถปรับยืนด้วยตัวเองได้เพียงแค่ดันตัวล็อก แล้วค่อยๆใช้แขนดันขึ้นก็สามารถเปลี่ยนเป็นท่ายืนได้แล้วล่ะครับ หรือสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีแรงแขนก็สามารถให้ผู้ดูแลช่วยปรับยืนให้ได้ ผู้ดูแลสามารถทำได้ง่ายๆไม่ต้องใช้แรงมากถือเป็นการทำกายภาพบำบัดให้กับผู้สูงวัยด้วยและเป็นการเปลี่ยนทัศนียภาพเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆที่เชื่อเลยว่าจะช่วยให้ผู้สูงวัยมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน
ทำไมผู้สูงอายุที่ยืนด้วยรถเข็นคันนี้มีสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าร่างกายคนเราอ่ะ มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับท่านอนนะครับ ดังนั้นการที่เขายืนขึ้นเนี่ยการที่เขายืนได้หรือทำกายภาพบำบัดได้ท่ายืนเนี่ย จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานปกติ ไม่ว่าจะเป็นระบบหายใจระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายนะครับซึ่งสามนี้สำคัญมากป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยนะครับ
ไหนมาฟังความรู้สึกของอายุธที่มาเป็นตัวแทนของผู้สูงวัยทดลองใช้นวัตกรรมทั้งสองชิ้นนี้ดูเป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดของผู้สูงวัยที่ป่วยแล้วก็ติดเตียง เพราะว่ามันสามารถช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ครับอยากให้คนที่มีความรู้ความสามารถคิดนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับผู้สูงวัย เพราะตอนนี้ผู้สูงวัยในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมีปริมาณมากเหลือเกิน คิดอะไรก็ได้ที่ทำประโยชน์ให้เขาให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกมีชีวิตที่ดีขึ้น ผู้สูงวัยมีความคิดที่รู้สึกอยากจะยืนเดินนั่งนอนนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบทุกท่านครับผม
จริงๆเนี่ยในการสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยปัจจุบันน่ะสำคัญมากนะครับ เราเรากำลังตอนนี้ภาครัฐกำลังผลักดันอยู่เพราะว่าก็เริ่มมีการเตรียมแล้วเกี่ยวกับการที่จะดูแลสังคมผู้สูงวัยสิ่งหนึ่งที่เริ่มเตรียมก็คือว่าศูนย์กายภาพบำบัด เริ่มมีจำนวนมากขึ้นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเริ่มมีจำนวนมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันต้องเพิ่มเข้าไปก็คือนวัตกรรมที่จะต้องเข้าไปช่วย support ตรงนี้ เราเราตั้ง goal และ mindset ของเราว่า เราเราทำนวัตกรรมเพื่อคนไทยอย่างยั่งยืน เพราะว่าทุกเงินทุกบาทเนี่ยที่เป็นรายได้กำไรส่วนหนึ่งจากการขายเครื่องเนี่ยมันจะย้อนกลับมาย้อนกลับมาไปไหนไม่ได้ย้อนกลับมาแค่ทางบริษัทเรา ก็จะปันส่วนกลับไปที่ศูนย์วิจัยที่มหาลัยธรรมศาสตร์ แล้วเงินส่วนนี้เราก็จะกลับมาพัฒนานวัตกรรมตัวอื่น สำหรับผู้ป่วยผู้พิการและผู้สูงอายุทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่ง นะครับดังนั้นในอนาคตเนี่ยเราจะไม่ได้มีแค่สองตัวนี้เราจะมีอีกหลายๆตัวนะครับแล้วมันจะเกิดความยั่งยืนกับอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ในบ้านเราแล้วก็ความยั่งยืนกับประเทศชาติในอนาคตด้วยครับ
การดูแลผู้สูงวัยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้น นวัตกรรมดีๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการดูแลผู้สูงวัยแบบนี้ จึงเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวของผู้สูงวัยมีความสุข และตัวผู้สูงวัยเองก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะไม่สร้างความลำบากให้กับลูกหลานที่ต้องดูแลมากจนเกินไป แบบนี้ผู้สูงวัยก็แฮปปี้ครับ